สวัสดีครับ พบกับ หนุ่มปลาเผาเนาะ นี่ตีท้ายครัวกันเลย อันนี้วันนี้จะมา ทอดไข่ใส่ชะอมเนาะเอ๊ะมีไข่ ฟองเดียวชะอมมัดเดียวเนาะ สิบบาทสิบห้าบาทเนี่ยสามารถทอดไข่ได้ไหม นะ ก็ไม่ได้ยากครับไข่ถึงแม้จะมีไข่ฟองเดียวแต่เราสามารถ ทอดไข่กับชะอมมัดหนึ่งได้ นะเทคนิคง่ายๆครับเรามาดูกัน ดับแรกเลยนะครับเอาไข่มา เป็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้เนาะ ตีมาฟองหนึ่งนะครับ ส่วนผสมที่จะสามารถทอดกับ ชะอมมัดหนึ่งได้ก็คือเติมน้ำครับ อืมเติมน้ำเปล่าไปเลยนะครับแล้วก็ ถ้าจะให้อร่อยสุด เด็ดเลยนะครับ ต้องมี รสดีอ่ารสดีนิดนึงนะครับแล้วก็ เราก็จะมีการ ใส่นะครับก็จะมีเรื่องของ ซีอิ๊วขาวนะครับซีอิ๊วขาวนิดนึงไม่ต้องใส่น้ำปลาไม่ต้องใส่เกลือนะ นะครับแล้วก็มี ซอสภูเขานิดนึงเนาะ อ่านี่เดี๋ยวไปให้ดูนะครับเนี่ย อ่าน้ำมันหอย ใช้น้ำมันหอยครับน้ำมันหอยเติมไปนิดนึงอ่าแล้วเราก็ซอยชะอมใส่ ชะอมใส่ไปเลยนะครับหนึ่งมัด นี่ ชะอมไปเลยหนึ่งมัด เรียบร้อยครับแล้วเราก็ตีให้เข้ากัน อ่าแค่นี้ก็ ทอดไข่หนึ่งฟองกับชะอมหนึ่งมัดได้สบายๆนะครับและอร่อยด้วยนะครับ ลองดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนไข่สุกแล้ว เนาะ สวัสดีครับชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะสวัสดีครับ